สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพทุกท่าน พบกับผมบรรณกรจันทรทิน กับรายการไฮด์ปาร์กจากหัวใจ การไฮด์ปาร์กหรือการปราศรัยทางการเมืองนั้น พ่อแม่พี่น้อง อาจพบได้มากมายในยุคปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็น จากนักการเมืองและกลุ่มการเมืองต่างๆที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ณเวลานี้ แต่สำหรับคนธรรมดาอย่างผมนั้น ก็มีกระจิตกระใจที่อยากจะไฮด์ปาร์กอยากจะปราศรัยเช่นนั้นด้วย ทำให้ผมต้องเลือกใช้ สถานที่แห่งนี้ ซึ่งเป็นบ้านของต้นตระกูลของผมเอง นะครับ <coughs> และทำไมผมจึงต้องเลือกที่แห่งนี้เพื่อที่จะสนทนากับพี่น้อง ในเรื่องของสังคมเรื่องของการเมือง ผ่านทางเว็บไซต์ ผ่านทางคลิปวิดีโอ ในด้วยวิธีการอย่างนี้ เพราะนี่คือวิธีเดียวที่คนธรรมดาอย่างผมจะทำได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ พี่น้อง คงจะจำได้ตั้งแต่การชุมนุมทางการเมือง ในปีพุทธศักราช 2549 ที่กลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยออกมาขับไล่รัฐบาลของทักษิณ นายกรัฐมนตรีทักษิณ ครับ จนกระทั่งมาถึงความขัดแย้งทางการเมืองปัจจุบันที่มีผู้สนับสนุนระบอบประชาธิปไตยหรือสนับสนุนนายกทักษิณ ออกมาเป็นกลุ่มคนเสื้อแดง ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้น การไฮด์ปาร์กทางการเมืองหาได้น้อยมากๆก่อนที่จะมาถึงยุคนี้ เพราะเรามีการขับไล่รัฐบาลอยู่เพียงไม่กี่ครั้ง ฉะนั้นก็คือจะมีแค่การปราศรัยเพื่อเป็นการหาเสียงของพรรคการเมืองโดยทั่วไป ซึ่งไม่อาจหาดูได้ทางทีวี หรือจะหาดูได้ก็คงไม่มากนักแต่ในยุคที่สื่อมีการขยายตัว เราก็อาจจะหาดูสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นและมามากขึ้นในยุคที่การเมืองเป็นการเมืองของประชาชน พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยขับไล่ระบอบทักษิณ ก็มีสถานีโทรทัศน์ ASTV เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดสดการปราศรัยตลอด 24 ชั่วโมง จนกระทั่งมาถึง กลุ่มนปก.ที่ต่อต้านคณะรัฐประหาร มีสถานีโทรทัศน์ PTV ก่อนที่ PTV จะยุบตัวลงไป แล้วก็มีการก่อตั้งนปช.คนเสื้อแดงแดงทั้งแผ่นดิน ออกมาต่อต้านรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ มีสถานีโทรทัศน์ D Station แล้วก็ถูกปิดไปในปี 2512 แล้วก็ต่อมาก็คือมี People Channel ซึ่ง ถูกปิดไปในปี 2513 และปัจจุบันก็คือช่อง Asia Update เป็นทีวีของคนเสื้อแดงในปัจจุบัน จนกระทั่งมาถึง การเมืองของ มวลมหาประชาชน ที่กำลังขับไล่ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่เป็นรักษาการอยู่ในเวลานี้ ใช้ถ่ายทอดสดผ่านช่อง Blue Sky Channel ซึ่งเดิมทีเป็นโทรทัศน์ที่ก่อตั้งโดย กลุ่มการเมืองที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ แต่ปัจจุบันก็ได้ถ่ายทอดสดการชุมนุมของมวลมหาประชาชนในระยะแรกที่ออกมาต่อต้านพรบนิรโทษกรรมจนกระทั่งมาถึงการก่อตั้งเป็นกปปส.เพื่อ เรียกร้องให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ลาออกจากรักษาการให้ปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้ง สิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้อง คืออะไรรู้ไหมครับ คือจะสังเกตได้ว่าการปราศรัยทางการเมืองเหล่านั้น ล้วนแต่ทำโดยกลุ่มโดยก้อนโดยฝักฝ่ายทางการเมืองทั้งสิ้น ก็คือว่าเป็นกลุ่มที่มีอุดมการณ์ทางการเมืองชัดเจนในแต่ละด้าน ว่าข้างว่าดีข้างฉันดีข้างคุณ มีพรรคการเมือง ต่างๆ ก็ชัดเจนนะฮะ แต่กรณีของมวลมหาประชาชนกปปส.กับประชาธิปัตย์เนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนมาก เพราะอย่าลืมว่ากปปส.นั้นก็ยังมีมวลชนของกลุ่มพันธมิตรเข้าไปผสมด้วย แต่ทีนี้ สิ่งที่ผมจะบอกกับพี่น้องคืออะไร คือว่าผมเนี่ยมีความเคารพรักในเรื่อง ประชาชนครับ ผมเคารพรักประชาชน ไม่ว่าท่านจะมีอุดมการณ์ยังไงท่านก็คือประชาชนชาวไทย ท่านจะมีฝักฝ่ายหรือไม่มีฝักฝ่ายท่านก็คือประชาชนชาวไทย แต่ ผู้มีอำนาจ ซึ่งเขาอาจจะบอกเขาเป็นประชาชนชาวไทยเหมือนกันแต่ผู้มีอำนาจไม่ว่าจะเป็นฝักฝ่ายไหนก็ตามเนี่ย ล้วนมีผลประโยชน์ที่เขาพร้อมที่จะเอารัดเอาเปรียบประชาชน หรือเสวยสุข อะไรที่มากไปกว่าประชาชนได้เสมอ ฉะนั้น การที่มีฝักมีฝ่ายทางการเมืองนั้น มันอาจจะมีเรื่องดี ในหลายด้านแต่เรื่องเสียก็มีไม่น้อยครับพี่น้อง เพราะเรื่องดีก็คือว่าเราได้รู้ข้อมูลที่เป็นความจริงความถูกต้องในเชิงลึก ของฝ่ายนั้นๆมากกว่าใครในประเทศครับมากกว่าใครในประเทศไทย แต่ข้อเสียก็คือว่าเราอาจจะพลาด ในบางสิ่งในบางประเด็นในบางข้อเท็จจริงบางอย่างที่อีกฝ่ายได้นำเสนออยู่เช่นเดียวกัน แล้วผมถามหน่อยครับว่า ทุกวันนี้เวทีปราศรัยทางการเมือง มันมีเวทีไหนบ้างครับ ที่ได้เปิดโอกาสให้คนที่เป็นกลางหรือคนที่ มีฝักมีฝ่ายไม่ชัดเจน ได้มีโอกาสที่จะปราศรัยไฮด์ปาร์กมันๆอย่างนี้กับพี่น้องประชาชนครับ คำตอบคือไม่มีเลยครับ มีระยะแรกก็คือช่วงที่เป็นการต่อต้านพรบนิรโทษกรรม ที่คุณสุเทพเทือกสุบรรณได้นำมวลมหาประชาชนออกมาชุมนุมซึ่งตอนนั้นนี่ จะเรียกว่าเป็นเวทีของประชาชนที่ชัดเจนจริงๆก็ได้เพราะว่า ประชาชน ทุกสีส่วนใหญ่ที่เข้าใจและมีอุดมการณ์เนี่ยเขาก็ล้วนไม่เห็นด้วยกับพรบนิรโทษกรรม แต่ทีนี้มันเลยมาขัดแย้งกันภายหลังเรื่องระหว่างอุดมการณ์ ปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งเนี่ยครับมันเลยเป็นการมันเกิดการขัดแย้งทางอุดมการณ์ขึ้นมาว่า ต้องมีนายก คนกลางมีรัฐสภาคนกลางมาเพื่อปฏิรูปก่อนเลือกตั้งหรือว่าเลือกตั้งเพื่อให้มีรัฐบาลตัวเต็มมาปฏิรูป ผม ในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่ง ผมก็อยากจะบอกว่า ประชาชนที่ไม่ได้มีฝักฝ่ายที่ชัดเจนเนี่ย ให้มีโอกาสได้มีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้น ผม และผมเชื่อว่าประชาชนอีกหลายๆคนเช่นกัน เขาไม่เห็นด้วยกับ ระบอบทักษิณ ขณะเดียวกันก็ไม่เห็นด้วยกับ เรื่องของที่เรียกกันว่าระบอบอำมาตยาธิปไตย ศาลกองทัพ แต่แน่นอนว่า ความที่เขาไม่เห็นด้วยทั้งสองอย่างนั้น มันก็ทำให้เขาไม่สามารถที่จะขึ้นบนเวที ที่เป็นเวทีหลัก ในกลุ่มการเมืองนั้น แล้วปราศัยต่อหน้าประชาชนเรือนพันเรือนหมื่นหรือเรือนแสนหรือเรือนล้าน เขาทำไม่ได้ครับ เพราะว่า หากเขาขึ้นเวที มวลมหาประชาชน เขาก็ต้อง วิจารณ์ระบอบทักษิณแต่เขาอาจจะไม่สามารถที่จะพูดเรื่องของ ระบอบอำมาตย์หรือศาลเรื่องศาลเรื่องกองทัพเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องพวกนี้คือว่าเขาไม่สามารถพูดได้แต่ขณะเดียวกัน ถ้าหากเราขึ้นเวทีคนเสื้อแดง เราก็ไม่สามารถที่จะวิจารณ์ระบอบทักษิณผ่านเวทีคนเสื้อแดงได้เช่นเดียวกัน แล้วอย่างนี้ เสียงการปราศัย อันดุเด็ดเผ็ดมัน เราจะไปหาดูได้จากที่ไหนครับ ผม จึงขอเป็นคนแรกๆที่จะริเริ่มการปราศัยเพื่อประชาชนทุกฝ่ายโดยแท้จริงครับพี่น้อง เราจะเอาทั้งความรู้ความคิดเห็น ข้อเสนอแนะของแต่ละฝ่าย มานำเสนอกับพี่น้อง อย่างรอบด้าน เพื่อที่จะบอกว่าการ ไม่ได้มีฝักฝ่ายทางการเมืองชัดเจน เราก็สามารถที่จะ อธิบายสิ่งต่างๆได้ อย่างอิสระอย่างดุเด็ดเผ็ดมันได้เช่นเดียวกัน นี่แหละครับคือหัวใจ ของการปราศัยที่ผมเรียกตั้งชื่อรายการแห่งนี้ว่าไฮด์ปาร์กจากหัวใจ ก็เพราะว่า ตัวผมไม่มีอะไรเลยครับ ผมไม่มีเวที ทางการเมืองอย่างที่แต่ละฝ่ายเขาทำกัน ผมไม่มีมวลชน เป็นหมื่นเป็นแสน มานั่งดูผมมานั่งดูการถ่ายทอดสดผ่านทีวีหรือมานั่งหน้าเวทีเนี่ยคือไม่มีครับ ผมไม่มีทีวีแล้วยังไม่มีแม้กระทั่งสตูดิโอ ที่จะอัดรายการ ทำแสงสีเสียงทำภาพทำสไลด์ทำอะไรต่อมีอะไรออกมาให้มันสวยงามอย่างเป็นทางการก็ไม่มี ผมมีเพียงแค่ห้องเปล่าๆของผม กับไมค์หนึ่งตัวที่ผมกำลังถืออยู่นี้ ซึ่งเป็นไมค์ที่ไม่มีเครื่องเสียงด้วยซ้ำ แต่ผมถือ เพื่อให้รู้ว่านี่คือการปราศรัยทางการเมือง นี่คือการปลุกระดมทางการเมือง แต่เราปลุกระดมอย่างมีปัญญาปลุกระดม ด้วยความสะใจแล้วต้องได้สาระกลับไปครับพี่น้อง ผมยังนึกตลกครับว่า นี่นึกเอาเองนะฮะแบบตลก ว่าบางทีเขามีรายการประกวดนักร้องครับ รายการ The Star The Voice ผมก็อยากจะประกวด The Hyde Park มั้งครับ เขามีการประกวด Academy Fantasia ผมก็อยากประกวด Academy Demagogue ครับ Demagogue คือนักปลุกระดมแหละครับ แต่ผมมั่นใจว่าผมจะปลุกระดมอย่างมีคุณค่าครับพี่น้อง หรือ เขามีการประกวดตลกอย่าง The Comedian ผมคิดว่า ถ้ามันมีตลกประกวดนักปราศรัยกันทางการเมืองนักการเมือง The Politician ก็คงจะดีนะครับพี่น้อง แต่นี่เผอิญว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ มันไม่มีช่องทางอะไรที่จะให้ พวกเราได้ มีสิทธิ์มีเสียงผ่านไมโครโฟน ผ่านการปราศรัยที่ดูเด็ด แบบนี้ จะมีก็แต่ การไปโพสต์ข้อความบน Facebook การไปเขียนบล็อก เขียนหนังสือ ซึ่งอะไรตามนั้นนี่ ก็มีการเขียนกันมาเยอะแล้วแต่การปราศรัยอย่างนี้นี่ครับ โดยคนที่เป็นประชาชนตัวจริงอย่างนี้มันไม่มี และนี่แหละครับ จะเป็นครั้งแรก สำหรับวันนี้นั้น ผมก็ขออนุญาตอธิบายคำว่าไฮด์ปาร์กเพิ่มเติม ไอ้คำว่าไฮด์ปาร์กนี่นะครับจริงๆมัน แรกเริ่มเดิมทีมันไม่ได้แปลว่าการปราศรัยนะครับ อันนี้ผมได้ข้อมูลจาก เป็นข่าวสดนะฮะออนไลน์ของวันที่30สิงหาคมพุทธศักราช2553 เขากล่าวไว้ว่า ไฮด์ปาร์กนะฮะเป็นชื่อสวนสาธารณะเก่าแก่ของกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ ครับ ซึ่งใช้เพื่อการชุมชน ในหลายๆอย่างนะฮะแต่ผมขออนุญาตที่จะข้ามไปตรงจุดสำคัญตรงนี้นะฮะ คือท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรพลพรหมิกบุตร คณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ได้เขียนเอาไว้ว่าการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองต่อสาธารณชนที่มีความหมายทางประวัติศาสตร์ต่อพัฒนาการของระบอบรัฐสภาในการเมืองยุโรป ครั้งหนึ่งเกิดขึ้นที่สวนสาธารณะไฮด์ปาร์คโดยมีตัวแทนกลุ่มอำนาจที่แข่งขันต่อสู้เพื่ออำนาจการเมืองในขณะนั้น เปิดเวทีปราศรัยวิพากษ์วิจารณ์การดำเนินนโยบายการเมืองของคู่ต่อสู้ และโน้มน้าวผู้ฟังที่เป็นสาธารณชนมารวมกลุ่มรับฟังการแสดงความคิดเห็นของนักการเมืองที่สวนสาธารณะดังกล่าว สำหรับ คำว่าไฮด์ปาร์คนี้นะฮะ จึงเป็นศัพท์ทางการเมืองมากกว่าเป็นเพียงสวนสาธารณะ ซึ่งขยายในขึ้นเป็นความหมายกิจกรรมทางการเมืองที่ประกอบไปด้วยการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเชิงวิพากษ์และวิจารณ์คู่แข่งขันทางการเมือง โดยนักการเมืองไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 ได้รับวัฒนธรรมไฮด์ปาร์คนี้มาปฏิบัติ ด้วยความต่อเนื่องสัมพันธ์กับสถานการณ์การแข่งขันต่อสู้แย่งชิงอำนาจการเมืองครั้งสำคัญตลอดมาโดยใช้พื้นที่สำหรับเผยแพร่ความคิดต่อสาธารณชนผู้มีชื่อเสียงผูกพันกับพัฒนาการของไฮด์ปาร์คเมืองไทยเช่นสนามหลวง คุ้นๆกันนะฮะ แต่ก่อนเราเคยใช้สนามหลวงเนี่ยเป็นที่ชุมนุมทางการเมืองมากมายฮะ ปัจจุบันใช้ไม่ได้ก็ มาปิดถนนชุมนุมกัน แต่การปิดถนนของ ม็อบนี่เขาก็มีเหตุผลนะฮะเพราะว่าต้องปิดเพื่อสร้างให้เกิดแรงกดดันทางการเมือง ถ้าไปชุมนุมกัน ในที่ที่มันเป็นสถานที่ปิดเนี่ย ทุ่งอะไรก็ตามแต่เนี่ยบางที แรงกดดันทางการเมืองมันจะไม่มากเท่าการปิดถนนครับ ต่อนะครับ เช่นลานพระบรมรูปทรงม้า ทีนี้ก็คือมีการใช้เป็นที่ชุมนุมทางการเมืองนะฮะสวนจตุจักร นะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อดีครับ ลานพระบรมรูปทรงม้านี่ก็เคยมีการ ใช้ชุมนุมพันธมิตรในช่วงปี 2549 แล้วก็คนเสื้อแดงก็เคยไปชุมนุมครั้งหนึ่งซึ่งผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ สวนจตุจักรนี่ ของกลุ่มนปกนะฮะใน เกาะไม่ใช่สิก่อนที่เป็นนปกคือกลุ่มคาราวานคนจน ก็ได้เคยไปใช้สถานที่แห่งนี้ชุมนุมเพื่อสนับสนุนรัฐบาลของนายกทักษิณในเวลานั้น มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์อันนี้เราก็คุ้นกันดีนะฮะในเหตุการณ์ 14 ตุลาพุทธศักราช 2516 และเหตุการณ์ฆาตกรรมหมู่ 6 ตุลาคม 2519 นะครับ ไฮด์ปาร์กเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่นักการเมืองหรือตัวแทนกลุ่มผลประโยชน์ที่เป็นคู่แข่งขันทางการเมืองในระบอบรัฐสภาสามารถใช้ประโยชน์ได้ตามกรอบกำหนดของรัฐธรรมนูญโดยมักจะมีจุดมุ่งหมายในการวิพากษ์วิจารณ์ความบกพร่องของคู่แข่งขันทางการเมือง และเผยแพร่บทวิพากษ์วิจารณ์นั้นต่อสาธารณชนที่มาชมฟังการไฮด์ปาร์ก แล้วสาธารณชนจะนำเนื้อหาของข่าวสารจากเวทีไฮด์ปาร์กไปบอกเล่าอภิปรายสนับสนุนหรือโต้แย้งต่อๆกันไป การไฮด์ปาร์กทุกครั้งหวังผลลัพธ์หลังวันไฮด์ปาร์ก นอกเหนือจากตัวบุคคลที่จะทำหน้าที่ปราศรัยในเวทีไฮด์ปาร์กและตัวข้อความข่าวสารที่ต้องการเผยแพร่ต่อสาธารณชนแล้ว กิจกรรมไฮด์ปาร์กยังต้องใช้เครื่องมือเช่นเวทีและอุปกรณ์ในการสนับสนุนผลักดันการกระจายข้อความที่ไฮด์ปาร์กไปสู่สาธารณชนให้ครอบคลุมจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ภายใต้สภาพการเงื่อนไขทางปฏิบัติ ครับ ก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยผมว่าอาจารย์ ก็ยังนิยามไว้ ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแคบอยู่นะฮะเพราะว่าเป็นการอภิปรายถึง คู่แข่งขันทางการเมือง ในระบบรัฐสภาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือยัง อภิปราย แต่นี่ผมคิดว่า ผมก็คิดว่าผมก็อยากที่จะทำให้ไฮด์ปาร์กมันเป็นมากกว่าการ วิพากษ์วิจารณ์คู่แข่งขันทางการเมืองครับ คือทุกวันนี้เราจะบอกว่ามันจะแข่งขันทางการเมืองกันอยู่สองฝ่ายก็มันไม่พอแล้วครับ เพราะผมเชื่อว่ายังมีประชาชนที่เขายังมีความคิดเห็นอีกหลากหลายครับ เพราะว่าทุกฝ่ายเนี่ยมันก็มีดีบ้างมีผิดบ้างตามภาษาของความเป็นคนธรรมดาครับ ฉะนั้นเนี่ย เราก็จะ สามารถที่จะวิจารณ์ ได้ทุกฝ่ายโดยที่เราเอาข้อเท็จจริง เอาความจริงความถูกต้องมาพูดคุยกันถูกผิดยังไงก็มา ปราศัยมาว่ากัน นะครับ ครับ เพื่อที่ว่า เราจะสร้างสังคม ที่มีสันติสุข ที่เป็นประชาธิปไตย ที่ทำให้ประเทศชาติของเรา ไปรอดครับ เราต้องรู้ว่า อะไรคือความจริงอะไรคือความถูกต้อง หรือขอให้เรามีความเข้าใจที่ตรงกันว่าในบางเรื่องอาจจะไม่มีผิดไม่มีถูกก็เป็นได้ครับผม เพื่อที่จะนำความเจริญนำความสงบสุขมาสู่สังคมมาสู่ประเทศครับ ถึงคนเราจะมีความหลากหลายกันมากแค่ไหน ก็ขอให้มีการแก้ไขปัญหาให้ลุล่วงไปได้ ให้จบลงไปได้อย่างมีสันติวิธีครับ เพราะถ้าไม่สันติ เราก็มีแต่สงครามนะครับที่จะต้องห้ำหั่นกันแล้วถึงเวลานั้น เราก็จะเดือดร้อนกันทั้งประเทศครับพี่น้อง วันนี้ ขอโอกาส ให้คนธรรมดาให้ประชาชนธรรมดา ได้มีช่องทางที่จะปราศัยที่จะสื่อสารกับพี่น้องประชาชน ที่รักชาติรักแผ่นดินรักประชาธิปไตยทุกท่านนะครับ บางคนก็อาจจะเฝ้าดูคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ หรือบางคนก็อาจจะเฝ้าดูคุณจตุพรพรหมพันธ์ หรือไม่ดูใครเลยก็แล้วแต่ หากใจของท่าน ไม่ได้มีคุณสุเทพ เทือกสุบรรณ อยู่ในหัวใจ หรือใจของท่าน ไม่ได้มีจตุพรพรหมพันธ์อยู่ในหัวใจ แต่ผมขอกับพี่น้องว่า ยังมีบรรณกร จันทรทิน ที่พร้อมที่จะอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนครับผม รายการวันนี้จึงเป็นการแนะนำตัวการไฮด์ปาร์กอย่างธรรมดาที่สุด ที่ไม่มีอะไรมีแต่หัวใจเท่านั้นครับ ที่พร้อมจะพูดความจริงพูดความถูกต้อง สู้เพื่อความยุติธรรมสู้เพื่อชาติบ้านเมือง ให้มันอยู่รอดไปได้ครับ สร้างการปราศัยที่เป็นการปราศัยของประชาชน สร้างการปราศัยปลุกระดมรูปแบบใหม่ที่เป็นการปลุกระดม เพื่อให้เกิด ปัญญาเพื่อให้เกิดความจริงโดยที่ไม่ต้องอิงฝ่าย อย่างชัดเจน ครับ นี่แหละครับ จะนำไปสู่ ความเจริญก้าวหน้าของประเทศที่เราทุกคนต่างคาดหวังครับ สำหรับรายการวันแรกวันนี้เราคงยังไม่มีอะไรที่จะพูดคุยกันมาก แต่ ถ้าในวันเวลาต่อๆไปโอกาสต่อๆไป หากผมมีโอกาสผมก็จะมาพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้อีก ด้วยใจ ที่เคารพรัก ในประชาชน แล้วก็ ชอบที่จะได้ถือไมค์สนทนากับพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ เป็นคนที่ชอบไมโครโฟนมานานแล้วครับ ในเมื่อมันไม่มี โอกาสไหนที่เราจะได้ พูดอย่างนี้แล้วนี่คือหนทางสุดท้าย ไม่ใช่สิ มันจะเป็นหนทางแรก มันเป็นหนทางแรก ที่เราจะได้พูดผ่านไมโครโฟนอย่างนี้ ต่อพี่น้องประชาชน ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องประชาชนชาวไทยต่อไป ว่า เราจะต้องมีวันที่ดีกว่านี้ ขออย่าได้ เชื่อหรือศรัทธาผู้มีอำนาจต่างๆมากเกินไปนัก เพราะเขาต่างมีผลประโยชน์ มากมาย แต่เราประชาชนธรรมดาเราไม่ได้มีอะไรมากมายอย่างเขา เรา รักกันเถอะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นพวกไหนก็ตาม คำว่าชาติ คือประชาชนครับพี่น้อง หากประชาชน ไม่มีความ สามัคคีกันหรือไม่เข้าใจกันความเป็นชาติมันอยู่ไม่ได้ครับ ก็ขอ ขอบคุณกับพี่น้องกับเพียงเท่านี้ สำหรับ การปราศรัย ผ่านคลิปวิดีโอครั้งแรกของกระผม และจะเผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ต ครั้งแรก สำหรับวันนี้สวัสดีครับ